ตลาดโนนสะอาดเมืองไซไทานีนะครับเรบ่มจัดเลยพี่น้องมัญคาดไอ้มืมอรน,นี่บักคงกับตัวบักแบบักคงกับนื่ยบักไก่นะปูปลากบกับเต้มอยู่นี่มักลิดไหมก็มีตัวกระหอบครับกระหอบใหญ่ ปลาตองปลากดปลาเสื่อมซูชิก็มีสมปลาน้อยก็มีสมปลาน้อยสมปลาใหญ่ผักกระแยงก็ยังมีเนาะยามนี่เบิดฝนแล้วก็ยังมีผักกระแยงอยู่ กินเบิดปีผักกันแังเะหอยก็มีนกซีดกม็มีมมดดน้อไม่รถเมลวะรถสามขีด,นนด,ดม,มีหอยมีปูนาพีนน่น้องกบเป็ดไก่ ขอบไลๆม <คอ S 2> ามานี่ขอลูกคออัอายก่อครอ <c oughs> อกอโละม่ก็เอไดสแายสดๆเลยพี่น้องออคอลูกคอหางเพิงหางต่อมีปะบูตอีหยังนอกจ้านี่

อ <c oughs> ดอกแคก็มีแล้วพี่นอ้องปูปลานาแน,านวปลาขี้ลามปลาป่าปลาขี้ลามปลาป่าปลาขาวปลาคอปคบน้ำบานก็นมีหลายอะไรแนวน้ำบานเป็นรถซองก็มี เลาะก่อนเนาะตามสเต็ปนกกระมูลกระปิ้นอยู่ในนกก็ได้นกกระทาขนมเบ,บเกอรี่ี่ก,กระเต็มลนะพิซซ่าพิซเซอร์ครบไข่เป็ดไข่ไกลก็ครบ ไข่ปีเข้าเมากระมีตัวน,นี้โแมวเนี่ยกระมีเนาะแต่บได้ขายแมวนย,ยางหล่อเสื้ขอขนมฮากโกยากิเนาะเคปดอกไม้บูซาโอ้เต็มเลย หลายคักกินน้ำดีก่อนซะเดี๋ยวปวดรอดออจอกเขาไหนเนาะไอจอกซิบหานกับจอกห้าพันต่างกันลายบอจอกมันมขนาดาอเอาสาวเลยเนาะ <c oughs> เอาอย่างเซบเนาะ <c oughs> บมีหมอน,น้อยตีหมอน,น้อยบมิตีหมอน,น้อยบมีตีเหบัน้า,าหรอัววอาปักพลมาปนหัวบัวนิดนึงซะทีมมึงดูดดเด,ดิมาหล่อตลาดนดนสะอาดเลยนะนนยอของแท,ท้เลยที่น่าีนเปิดเดจากโมหาจากโมห์ไอตลาด,ลาด,ดโดยประมา จมงสองโมงสวยหาเจ็งแรงสรุปตอนนี้กำลังเริ่มลงตอนนี้กับเซบาเนเริ่มลงตลาดเนาะเต่าหูกันมีพี่น้องเ่งอะไรนี่ยไอ้ทงไดงีส,สงพันเต่าหงอหอนไม่ไม่พี่น้องเลยเวลาซื้อสวยไอ้เพื่นไดเนาะบางเมือ่อเพื่นกับมาเพื่อนานแลนะ้วแต่เบียกเพื่นคัดเ,เรืเ่องเงินทอง เบลเซียนะเบลเซียนนำหัวบัวน้ำมะพร้าวโอขักละไก่นี่การหวานพอดละซ้ำนี้พอดีเอาโอบัตจีนให้ตบหนี่งตนยังต้หมา ถามเป็นทนทำอาอเป็นคนเนาะคนเกิดก,กำลังเริ่มมาพี่น้องโซนนี้สามโมงป่าสี่โมงกำลังเ,เลือก,เล,อกเลือกการมาซื้อเครื่องเนาะใจได้ก็ขอบใจนะพี่น้องฮะยางเลาะต่อกินน้ำแล้วปนีนเป็นกัดดิ่งอยู่นะอืม ไม่ไม่สดสดอยู่นี่ลองกล่องกระเมียให้อีกลองกล่องบมะเขยออะโวคาโดปูก,กระเมียตัวนี้ปูขายทีไ่ไหนจ๊ะปูแดงนะ รำอ,อับใจแล้วโดยปูดแดงโล 1, 105, หนึ่งแสนห้าพี่น้องปูดแดงแค่เคื่ยงซื้อเครื่องขายเต็มเลยผักมีสีใบผักมีสีสอมครบ พ่อพูก็มีเนาะนอรันก็นมีอีกนอจ้านอรันมัก,กกอกเป็นกระมีนี่มักกอกเครื่องนุ่งของถือขอเปียกเนาะหทานกต่เครื่อง,ง,อง,ออแ,หงแห้งกระเต้มอยู่เนี่ย กินไข่พี่น้องเป็ดไก่ครบตลาดโดนสะอาดคราะเกลีองขายหลายอีลี ไก่เนาะเป็ดลาดไกล่ลาดนี่ก็เต็มพี่น,นอ้องลายเนยีนย้ยไอ้เสื้ออันขายปลาลาดกันไีมปลาลาดปะย้อนรถกล้วยนี่กันนี้เะเืียงตะปาดกันมี ข้าวกับมีเนอนกขันยังไหน่ะเจ้าตอนนึง50า0เอาวะนกหอดมันกยางนั่นเนาอนกนกยางนกเจ้าป่ายหย่อนใี่น้องสมองงัวเต็ม ป่าลายอยีกพี่ <ไป S 2> น้องเลยเขียนเลยซื้ออย่างนอ้อเนี่ยเขาก็ได้แหนไปซื้อพักกันนิดนึงเนะกินพักในช่วงนี้บงเถ้าจอยอน้ำโม พันเท่าไรนี่แม่ันห้าันสาม,มารถนฮอดโลบะนี่สร้างเบืงด้อาเชืบเบิ้งจะสาม,มารถน่นฮอดโลบะนี่ฮอ่บ,ออบะบะฮอ่าฮะเจ็เกียรบโล่หนสิบห้าเนาะมาทันซัโลสิบห้า,า 15, ต่ออ้าวได้บี่โลหนึ่ง 1, คั มาใส่ถุงมา้จาน่ะเติมให้อีกเอาเต,มามาติม้จน่ะหมากเติมผักบงกับห้ไม่อย่างไหม,มโดยโดยผักบงนี่กับราคาเดียวกันวะนี่่เอ,เอานั่นก่อนราคาเดียวสันเอาคนละเครึ่งได้บนนี่ เดี๋ยวเจ้าจะเอาตัวนี้ติมใส่ครับเป็นโลนึงได้บนนี้ผักบงกันนะเอาเอาีนอันนี้เมียนกันเอ้าตัวนี้มันงามมาเลือกบมึงดูเลือกคือเมฆาดูอืมเอาใส่เปิด1ิห้าเนาะเอาได้ผักบงมาขวากินล้วมีแหงแล้วมือนี้เอาแม่เอ๊ สลัดแล้วก็มีตัวนี้นะห้านจะเบิดวเนี่ยคนละคนละห้านเนาะพัทะทะดเท,ะทะด่าไรแม่ 10, แัดสิบพันนะพี่น้องอากาศย้อนบักอึถัวกระเว์ครบ เดี๋ยวมันบักเอื้อก็มีเด้นี่นะขายจังได๋นบักเอื้อนี่เจ้าโ20,000บกบักนเ้อี่นเอ้โล20,000เนาะเหลืองามเด้เหลืองเือมองๆ โรซาวพันเครื่องแห้งเต็มอยู่พุ่นละเลาะพี่แล้วเลาะให้มันควยผักกาดก็มีผักหอมเครื่องอ่ ตีนเป็ดตีนไก่เสียเหมีเนะบักจอดก็มีพี่น้องอปลาแหง้งปลาแก้วยังมีลูกก็ไปห้องเฮียนเนาะมีอะก ไปการเฮาจะเลาะเพราะเฮาเวียกเฮาได้ถ <se> <tense> ่ายให้ได้เห็นกำกันเลแล้วเนาะประมาณนี้พี่น้องเนาะพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนนสะอาดเนาะเมืองไซไทานี่นะของเราพิ้งจันทร์กระตานที่ได้เห็นนะวันนี้ยังขายแน่นเรื่องซื้อเครื่องขายหลายอย่างอยู่เลย ถชามากไยจะลืมกดไลค์ก,กดติดตามกด subscribe เนอะเปิดหนังเจ็ดให้เขาได้สร้างสันคลิปใหม่ๆหรือว่าสามารถกดปุกซุปเปอรแ์แ k งหรือทางกล้องทางกล้องวิดีโอได้เนาะอ่ะผมก็มิในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้อขอขอบใจเนะส่งดี ตลาดน้อยบ้านโนนสะอาดเมืองไซทานีนะครับท่ัน ตัวเต็มๆแล้วาที่จริงตัดจบเลยเนาะไม่ได้กลับมาถ่ายอีกันนึงอีกอแล้ว